ยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานมีจุดเน้นคือเสริมสร้างโอกาสในการศึกษาให้ทั่วถึงครอบคลุมและมีคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตร ปัจจุบันสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำลังเผชิญความท้าทายที่สำคัญประเด็นหนึ่งคือการมีโรงเรียนขนาดเล็กจำนวนมากและมีแนวโน้มสูงขึ้นทุกปีเนื่องจากจำนวนประชากรวัยเรียนลดลงและความนิยมของผู้ปกครองที่นิยมส่งบุตรหลานไปเรียนในเมือง ซึ่งการมีโรงเรียนขนาดเล็กจำนวนมากดังกล่าวทำให้การจัดการศึกษาไม่สามารถสะท้อนคุณภาพและประสิทธิภาพได้เพียงพอ
คอ
อือพือ
อือคือ คออือคือ
ออือคือ มอามา
ปสองรอปหนึ่งด้วยสิ
ปอ
การริเริ่มโครงการโรงเรียนดีประจำตำบลถือเป็นโครงการที่สามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวกล่าวคือรัฐส่งเสริมให้โรงเรียนดีประจำตำบลเป็นโรงเรียนคุณภาพของชนบท โดยเน้นการพัฒนาทั้งด้านวิชาการคุณลักษณะที่พึงประสงค์วิชาชีพตลอดจนการพัฒนาโรงเรียนให้น่าอยู่น่าเรียน รวมทั้งสนับสนุนให้เกิดการใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างคุ้มค่าโดยนำนักเรียนที่อยู่โรงเรียนใกล้เคียงมาเรียนรวมที่โรงเรียนดีประจำตำบล ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวถือเป็นทางเลือกที่สำคัญของการบริหารจัดการศึกษา สำนักนโยบายและแผนการศึกษาขั้นพื้นฐานตระหนักว่าการวางแผนและการบริหารจัดการโรงเรียนจำนวนมากมายที่กระจายอยู่ตามพื้นที่ชนบทได้อย่างมีประสิทธิภาพผู้บริหารการศึกษาควรรู้ถึงตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์การกระจายตัวของโรงเรียนและเข้าใจข้อมูลเชิงพื้นที่อย่างถ่องแท้ ดังนั้นการบริหารการศึกษาเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ข้างต้นจำเป็นต้องเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการโดยการประยุกต์ใช้ศักยภาพของเทคโนโลยีสารสนเทศในแขนงต่างๆเช่นระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์หรือ GIS GIS เป็นเทคโนโลยีสารสนเทศที่เป็นเครื่องมือช่วยในกระบวนการตัดสินใจทางการศึกษาที่มีความพิเศษและลักษณะเฉพาะตัวที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลเชิงพื้นที่และเชิงคุณลักษณะเข้าไว้ด้วยกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ GIS สามารถวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงพื้นที่ในรูปแบบของแผนที่ ช่วยให้ผู้บริหารได้เห็นลักษณะของพื้นที่ต่างๆ ตำแหน่งที่ตั้งของโรงเรียน พร้อมข้อมูลโดยไม่ต้องเดินทาง ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายและเวลาในการเดินทาง และนำประโยชน์ของ GIS มากำหนดยุทธศาสตร์ วางแผนบริหารจัดการอย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ โครงการนี้เป็นกิจกรรมที่ดำเนินการศึกษานำร่อง แปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ประกอบด้วย นครปฐมเขตสอง ชลบุรีเขตหนึ่ง นนทบุรีเขตหนึ่ง สระแก้วเขตสอง อุดรธานีเขตสอง อุบลราชธานีเขตห้า หนองบัวลำพูเขตสอง และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง เป็นเลขานุการขับเคลื่อนโครงการ กิจกรรมดำเนินงานโครงการประกอบด้วย หนึ่ง ออกแบบฐานข้อมูล สอง นำฐานข้อมูลมาจัดสร้างรูปแบบจำลองหรือโมเดลด้วย GIS สาม ฝึกปฏิบัติบุคลากรให้เป็นวิทยากรแกนนำ GIS สี่ จัดทำตำราประมวลความรู้ด้าน GIS เผยแพร่แก่ผู้เกี่ยวข้อง ห้า จัดทำโฟกัสกรุ๊ประดมความเห็นภาครัฐและประชาชนต่อการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก
ท่านเห็นใจพวกผมเนี่ยครับ ยายผมก็เรียกก็ร่อนไปอีกแล้วครับ ว่าค่าใช้จ่ายอีกก็พอสมควรเนี่ยครับนี่
การเรียนการสอนเนี่ยผมว่าบ่ได้มาตรฐาน ครับตัวนี้ ครับจริงผมเบิ่ง ผลการสอบแล้ว ครับภาษาไทยนี่ได้ศูนย์ผมว่านี่สิไปอันคิวรถออกนี่ติก็บอกไปครับ ไปใส่บ่ได้เลยครับ
ไปทางโน้นเจ้ทางโน้นเลยเจ้
ครับ ครับผมขอฝากทางเขตครับ ครับก็อีกเรื่องหนึ่ง พฤติกรรมของครูครับ สาเหตุนักเรียนผู้ปกครองใหญ่โรงเรียนไปมีส่วนนึง ครับ ครับเมื่อวันที่สามสิบผมก็แจ้งทางผอ.เขตทราบแล้วดำเนินเรื่องให้ผมบ่กับผมย้ำอีกทางท่านรองครับ มีส่วนครับ บางคู่ ครับ พฤติกรรม บ่เหมาะสมความเป็นครู ครับ ในเวลาราชการ
ผลผลิต GIS ประกอบด้วย สอง ประเภท หนึ่ง สร้างรูปแบบจำลองหรือโมเดล คือการควบรวมโรงเรียนขนาดเล็กและนำนักเรียนไปเรียนรวมที่โรงเรียนดีประจำตำบล เป็นกรณีศึกษาที่สร้างรูปแบบจำลอง ทดสอบเปรียบเทียบข้อมูลก่อนมีการลงมือปฏิบัติที่จะควบรวมโรงเรียนขนาดเล็กจริง เช่น โมเดลของสพป.อุดรธานีเขตสอง โดยการสร้างโซนนิ่งพื้นที่กันชน หรือ Buffer Distance เพื่อแสดงถึงการส่งต่อนักเรียนโรงเรียนขนาดเล็กไปเรียนที่โรงเรียนดีประจำตำบล โดยมีสมมุติฐานนำนักเรียนไปเรียนรวมภายในระยะทาง สาม หก และ เก้า กิโลเมตร พบว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านสีแจคาดคะเนจำนวนนักเรียนจะมี แปดสิบสาม คน เมื่อควบรวมแล้วสามารถนำนักเรียนไปเรียนที่บ้านส่งเปลือยดง สามสิบ เป็นโรงเรียนดีประจำอำเภอ ระยะทางห่าง สามจุดแปดห้า กิโลเมตร เป็นต้น สอง จัดทำ GIS ตามความต้องการของหน่วยงานด้านต่างๆ เช่น หนึ่ง GIS ด้านคุณภาพ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแสดงถึงการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ย โอเน็ต ป หก รายโรงเรียน กับค่าเฉลี่ยระดับประเทศวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังกัดสพป.อุบลราชธานีเขต ห้า สอง GIS แสดงถึงการจัดสรรทรัพยากรทางการศึกษาเป็นไปตามขนาดกราฟวงกลม ซึ่งขนาดกราฟวงกลมใหญ่ กลาง เล็ก แสดงถึงจำนวนนักเรียนและห้องเรียน หรือขนาดโรงเรียนสังกัดสพป.ชลบุรีเขตหนึ่ง สาม GIS สามารถบูรณาการและนำเสนอข้อมูลหลายรูปแบบ เช่น สถานที่ตั้งของโรงเรียน ข้อมูลการศึกษาเชิงสถิติ หรืออัตราส่วนนักเรียนต่อครู อัตราส่วนนักเรียนต่อห้อง รูปถ่ายโรงเรียน และบริบทของโรงเรียนสังกัดสพป.นครปฐม เขตสอง สี่ GIS แสดงพื้นที่บริการการรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หรือ Catchment Area ของสพป.นนทบุรีเขตหนึ่ง เช่น โรงเรียนอนุบาลบางกรวย ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรี ระยะห่าง หนึ่ง กิโลเมตร สามสิบห้า เมตร การวางแผนและการบริหารจัดการโรงเรียนลักษณะต่างๆ เป็นภารกิจสำคัญที่มุ่งส่งผลให้นักเรียนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ และสามารถบูรณาการความรู้สู่การดำรงชีวิต ให้มีศักยภาพเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ผู้บริหารรู้อะไร What และอยู่ที่ไหนใช้ GIS Where